สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนปิดตำรวจนะคะ แล้วก็สอนเล่นตัวละครคนอื่นเนาะ ก็คือเล่นตัวละครบอทนั่นเองนะคะ อ่า อย่างแรกก็คือปิดตำรวจนะคะ ให้เรากดไปตรงนี้ค่ะ ตรงเมนูนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ อันแรกเลย ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วทุกคนมาดูทางนี้ค่ะ มันจะมีหลายอัน อันนี้ก็จะเป็นแบบ แบบพวกยากุซ่ารถ แบบผู้หญิงนู่นนั่นนี่นะคะ เนี่ย ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมคะ อันที่สองค่ะ มันจะเป็นบอยนะคะ แล้วก็จะมี police นะคะ อ่ะทุกคนกดไปค่ะ อ่ะกดไปหนึ่งครั้งพอนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่สถานีตำรวจกันว่ามันจะมีตำรวจหรือเปล่า นี่ค่ะ คือมันไม่มีเลยนะคะ ไม่มีตำรวจเลยเนาะนี่ ตั้งแต่ตอนนั้นมันมีใช่ไหมล่ะ อ่ะเดี๋ยวเราลองเปิดมันมานะคะ อ่ะเดี๋ยวเราลองเปิด อืม ถ้าเปิดแล้วมันจะขึ้นโนแบบนี้นะคะเห็นไหมทุกคน ตำรวจกลับมาเหมือนเดิมแล้ว ส่วนเราปิด อันนี้คือปิดนะคะ อ่ะ นี่ทุกคนดูดิ เมื่อกี้หายไปแล้ว ก็คือเราปิดตำรวจไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ ต่อไปเราจะมาสอนเล่นตัวละครคนอื่นกัน คือเราไปหาคนที่เราต้องการที่จะให้แบบเล่นนะคะ เพราะว่ามันเป็นบอทใช่ไหมล่ะ ก็แบบไม่อยากเปลี่ยนทรงผมอะ แล้วเราก็ทำแบบความรู้จักกับเขานะคะ ให้เขาแบบเออเป็นเพื่อนอะไรประมาณนี้ แล้วก็กดให้เขาตามมานะคะ อ่ะแล้วเราก็กดเมนูตรงนี้เลยค่ะ อ่ะเมนูกดเข้าไปนะคะ แล้วก็ Chara Edit หรือว่า Item Edit นั่นเองนะคะ ก็กดเข้าไปเลย อ่ะทุกคนมันก็จะมาหน้านี้นะคะ อ่ะแต่ว่าถ้าทุกคนเล่นเล่นนอนก่อนนะแล้วกดอื่นๆนะมันจะไม่หน้านี้นะคะ งั้นเราจะบอกไว้ก่อนนะคะ ว่านี่มันอยู่อันที่สองนะ ต้องกดมาอันที่สองเนาะ อ่ะหนึ่งสองนะคะหนึ่งสองสามสี่มันจะมีสี่อันใช่ไหมคะ อันที่สองค่ะ แล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนมานะคะ นี่ค่ะทุกคนทุกคนจะเจอคำนี้ค่ะ อันนี้คือแบบจะเป็นหายตัวนะคะ ให้เรากดไปเลยค่ะ อ่า เราก็จะแบบหายตัวไปก็เหลือแต่ผู้หญิงคนนี้นะคะ หรือว่าแบบคนที่เราอยากให้เล่นนั่นเองอะแล้วเราก็เดินมาเลยค่ะ มันก็จะเดินตามเราแบบนี้ก็เหมือนแบบเราเล่นตัวละครนี้นะคะอ่ะคือแบบเหมือนมากแต่ถ้าใครอยากให้มันสมจริงกว่านี้นะคะ ก็เราก็ต้องแบบปรับมุมมองนะคะ กดเมนูค่ะ แล้วก็กด Chara Edit หรือว่า Item Edit เหมือนเดิมนะคะอ่ะแต่อันนี้เราต้องกดอันที่หนึ่งค่ะทุกคน อ่ะแล้วทุกคนจะเจอแบบนี้นะคะ แล้วก็ปรับได้เลยค่ะ ตรงนี้คือแบบแบบเนี่ยทุกคนมันก็จะเหมือนแบบเราเล่นจริงๆเนี่ยมันคือแบบทุกคนก็สามารถปรับได้ตามความชอบเลยนะคะ นี่แล้วเราก็เดินมาเลย เนี่ยทุกคนมันจะเหมือนแบบเหมือนจริง ๆ เหมือนแบบเหมือนมากเลยนะคะนี่ อ่าแล้วแต่ว่าตรงเลี้ยวๆอ่ะมันจะแบบ มันก็ต้องอันนั้นนิดนึงนะคะ เพราะมันจะไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย